กัมพูชาผลักดัน 24 คนไทย ถูกจับในกัมพูชากลับประเทศพบสาวไทย 2 คนหนีหมายจับร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 24 กันยายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญประเทศ จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกณภัทร พงศ์สุภาพร ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมือง จังหวัดสระแก้ว เผยว่าเมื่อบ่ายวันที่ 23 กันยายน 2567 ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปอยเปต ประเทศกัมพูชา ว่าสถานทูตไทยณ กรุงพนมเปญ รวมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงด้านความมั่นคงของกัมพูชา ได้ควบคุมตัวคนไทยจำนวน 24 คน เป็นชาย 13 คน หญิง 11 คน จากกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา มาผลักดันกลับประเทศ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา ตรงข้ามด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้สืบเนื่องจากที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทย ได้ประสานความร่วมมือกับรัฐบาลกัมพูชา ให้ช่วยระดมกวาดล้างขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาที่หลอกลวงคนไทยไปทำงาน เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายให้กับคนไทยเป็นจำนวนมาก และจากความร่วมมือดังกล่าว โดยกระทรวงด้านความมั่นคงของกัมพูชา ได้ระดมกำลังออกทำการกวาดล้างจับกุมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนในกัมพูชาได้เป็นจำนวนมาก และยังสามารถจับกุมคนไทยที่ลักลอบไปทำงาน โดยผิดกฎหมายรวมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และออนไลน์เถื่อนในกัมพูชาได้จำนวน 24 คน เป็นชาย 13 คน หญิง 11 คน ซึ่งเจ้าหน้าที่กัมพูชาตรวจสอบแล้วพบว่าคนไทยทั้ง 24 คน ไม่มีหนังสือเดินทางลักลอบเข้ากัมพูชาตามช่องทางธรรมชาติ จึงดำเนินการตามกฎหมายของกัมพูชา หลังเสร็จสิ้นขบวนการตามกฎหมายของกัมพูชาแล้ว จึงประสานไปยังสถานทูตไทย ณ กรุงพนมเปญเพื่อนำคนไทยทั้ง 24 คนมาผลักดันกลับประเทศ ซึ่งผลจากการตรวจสอบประวัติพบว่ามีหญิงไทย 2 คน มีหมายจับร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือนางสาวนิรดี บุญพวิทย์อายุ 40 ปี ชาวอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีหมายจับของศาลจังหวัดลำพูน และนางสาวนิตยา โพธโสมอายุ 37 ปี ชาวอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม มีหมายจับศาลอาญา กระทำผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ และเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองลึก เพื่อนำส่งศาลจังหวัดลำพูน และศาลอาญาต่อไป ส่วนคนไทยอีก 22 คน ได้ทำการสอบสวนคัดกรองเบื้องต้น ก่อนส่งกลับภูมิลำเนาต่อไป นายยุทธนา พึ่งน้อย ผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้วรายงาน ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ